NISSAN Note 1.2 VL ค่ะ รุ่นท็อปกันไปเลยนะคะ ปี 2017 นะคะ คันนี้ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเมนูต่างๆนะคะ FM AM CD DVD ได้หมดเลยนะคะ Entertainment ต่างๆ ได้หมดเลยนะ ตัวนี้นะ เป็นเบาะหนังเลยนะคะ คันนี้ได้ตัวท็อปนะคะ ได้คุ้มสุดๆเลยนะคะ คันเล็กเนาะ เป็นรถคันเล็กแต่ว่านั่งสบายแล้วก็ออปชั่นมาเต็มเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ headroom legroom เหลือเยอะ รถเล็กประหยัดน้ำมันมาให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ คันนี้นะคะรถเข้าใหม่เลย NISSAN Note 1.2 VL ค่ะ รุ่นท็อปกันไปเลยนะคะ ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะมาในราคาจัดโปรโมชั่นแล้วก็โปรโมชั่นจริงๆนะคะ ราคาเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในแล้วก็ภายนอกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ คันนี้เลย NISSAN Note เป็นปี 2017 นะคะ ปี 2017 นะคะ มาดูว่ารุ่นท็อปของ Note VL นะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าไฟเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมของปี 2017 แล้วก็ได้สีขาวแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของ NISSAN Note ค่ะ แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างมาดูกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้สีขาวแบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฟังก์ชันเขาจัดเต็มมากๆเลยในราคา 200,000 กว่าบาทนะ มีกล้องรอบคันแบบนี้นะคะ มีกล้องมองรอบคันนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็มีกล้องมาให้แบบนี้ กล้องมีมาให้พร้อมเลยนะคะ รอบคันนะคะ เป็นกล้อง 360 องศานะคะ เห็นรอบคันได้เลยนะคะ คันนี้ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ LED นะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมแบบนี้ด้วยนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เป็นรีโมทแบบนี้นะคะ แล้วก็ keyless นะคะ กดเปิดได้เลย เปิดฝาท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ NISSAN Note นะคะ มีกล้องด้านหลังอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมเลย เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะรถสวยรถเดิมนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลย เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เดิมหมดนะคะ แล้วก็ NISSAN Note ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานเพราะว่าตัวนี้ค่ะได้ความกว้างขวางด้วยนะคะ นอกจากราคาประหยัดแล้วนะได้ความกว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะเรียบไปเลยนะคะ ได้แบบนี้ เราสามารถขนสัมภาระได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือตรงนี้อยู่ครบเลยนะคะ มีมาให้พร้อมเลย คันนี้เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานพร้อมออกรถจริงๆนะคะ ใครสนใจนะคะคันนี้เข้ามาดูได้เลยนะคะ ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ มือจับนะกุญแจก็เป็น keyless แบบนี้นะคะ กดแล้วเปิดได้เลย ภายในนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะภายในเป็นสีดำภายในเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ฟิล์มกรองแสงนะ เป็นของยี่ห้อลามิน่ามาให้แบบนี้เลย กระจกด้านฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นออโต้ เป็นออโต้ตอนกดลง แล้วก็ส่วนภายในนะคะภายในมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวนี้นะคะมีที่ปรับแสงไฟนะคะแล้วก็กระจกด้านข้างนะคะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย ปรับเลนไฟฟ้าได้เลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง Multi-Function ค่ะ มี AIRBAG ที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้รถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 84,000 กิโลนะคะ 84,000 กิโลคันนี้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้ามาดูรถอยากรับรถกลับบ้านภายในวันคันนี้สามารถทำได้เลยนะคะสบายๆเลย แล้วก็มาดูทางด้านคอนโซลบ้างนะคะคอนโซลนะคะตัวนี้นะคะไม่มีแตกไม่มีหักไม่ยวบไม่ย้อยไม่มีรอยกาวรอยเหนียวเนินหนะนะตัวนี้นะคะมี AIRBAG มาให้อีก1จุดนะคะแอร์นะคะแอร์มีมาให้นะ แอร์ Digital แบบนี้เลยนะคะจอนะคะเครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะมีเมนูต่างๆนะคะ FM AM CD DVD ได้หมดเลยนะคะ Entertainment ต่างๆได้หมดเลยนะตัวนี้เนี่ยแล้วก็ที่ปรับแอร์เขาน่ารักนะเขาน่ารักนะตรงนี้นะคะสามารถปรับกดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้นะคะตรงนี้เลยนะคะสบายๆนะคะมาดูทางนี้กันบ้างนะคะที่เก็บของเขาก็มีมาให้แบบกว้างขวางเลยนะคะมีที่เสียบ HDMI นะคะแล้วก็ที่เสียบ USB ตรงนี้นะ แล้วก็จะใส่ของด้านนี้นะคะก็สบายๆแล้วก็ต้องบอกว่า NISSAN Note คันนี้ค่ะรถสวยประวัติดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะหรือว่าประวัติการเข้าศูนย์ book service นะคะรีโมทเครื่องทรงเครื่องเสียงมีมาให้ครบเลยนะคะใครที่สนใจนะคะดูเอกสารเพิ่มเติมนะคะโทรหาปั๊มโดยตรงได้นะตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะคะแล้วก็ส่วนมาดูทางด้านเบาะกันบ้างนะคะเบาะนะคะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังนะคะเย็บด้ายแดงแบบนี้นะเป็นเบาะหนังเลยนะคะคันนี้ได้ตัวท็อปนะคะได้คุ้มสุดๆเลยนะคะ รายละเอียดมีเยอะมากเลยนะคะออปชั่นจัดเต็มมาเลยนะแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็น เบรกมือแบบนี้นะคะมี power outlet มาให้ตรงนี้1จุดค่ะแล้วก็มีตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะสามารถวางแก้วได้2จุดตรงนี้เลย ส่วนเบาะนะคะเบาะฝั่งคนขับนะคะสามารถปรับสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังได้ นะแล้วก็ด้านบนนะคะไฟนะคะ ไฟมีมาให้แบบนี้ เปิดปิดได้แบบนี้เลย ค่ะแล้วก็ที่บังแดดนะคะมีมาพร้อมกับกระจก สองหน้าได้แบบนี้นะคะมือจับด้านบนมีมาให้พร้อมด้านหลังเมื่อกี้นะคะเราพับเบาะนะคะเราพับเบาะได้แบบนี้นะคะเบาะจะพับได้แบบ40 60อ่ะแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ คันนี้นะคะ ดูเป็นรถคันเล็กเนาะเป็นรถคันเล็กแต่ว่านั่งสบายแล้วก็ออปชั่นมาเต็มเลยนะคะเนี่ยอันนี้ headroom legroom เหลือเยอะ นะคะเหลือเยอะแล้วก็นั่งสบายแบบนี้เลยนะคะสามารถนั่งกันได้3คนสบายๆด้านหน้าอีก2คน5คนไปไหนมาไหนได้เลยนะคะส่วนด้านหลังเก็บสัมภาระได้นี่นะคะเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่อง 1,200 เบนซินนะ เครื่อง 1,200 เบนซินนะเดี๋ยวเราจับฝาโปรงไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรคันนี้นะคะฝาโปรงเดิมๆเลยนะคะมกอะไรอยู่ครบหมดนะคะตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะคะ เครื่องยนต์โอเคเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 84,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 84,000 กิโลเท่านั้นนะคะใครที่สนใจ NISSAN NOTE คันนี้นะคะรถประหยัดน้ำมันรถเล็กประหยัดน้ำมันนะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะราคาเพียงแค่ 278,000 บาทนะคะย้ำอีกที 278,000 บาท NISSAN NOTE 1.2 VL รุ่นท็อปปี 2017 นะคะใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดแน่นอนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ค่ะใครที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดกับปั๊มโดยตรงนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะหรือสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดได้นะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ